สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ วันนี้ก็มากินหมูกะทะอีกแล้ว
เคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่มากินบ้านเขาอีกแล้ว
นะคะวันนี้นะคะมีกุ้งตัวใหญ่ ๆ ด้วย นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่นุ้ยนะจะพาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะแรกเลยก็เจอสายแดกเลยนะคะนี่
นั่งดิ นั่งเลย
พี่กดนะคะ เรื่องกินไว้ใจทรงกดนะคะ น้องๆบอกมานะคะ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นแอดแค่นะกำลังโดดร่มอยู่นะคะ
เรื่องแดกนี่ต้องไว้ใจพี่กด
แล้วก็ครัวพี่หนูนะคะ แล้วก็โฟเกมมิ่งนะคะ มีน้องโฟมด้วยนะคะนี่เป็น บ้านของ ลุงกับป้าพี่นุ้ยนะคะ นี่เลยหมูกะทะนะคะโอ้โหอยากบอกว่ากุ้งแบบว่า กุ้งเน้นๆเนี่ยดูดิ ไม่รู้ว่าจะได้กินตอนไหนก็ไม่รู้นะคะนี่
ใครเป็นสปอนเซอร์กุ้งอ่ะ
ฮะ
ใครเป็นสปอนเซอร์
ครัวพี่หนูไง นะคะ แล้วก็นี่เลยช่างเมธบอกว่าวันนี้ไม่กินหมูนะคะ กินแต่น้ำกินใช่ไหม
กินวันนี้กิน กิน
ช่างเมธมีน้ำจิ้มซีฟู้ดรอแล้วใช่ไหม
นี่ไง
ตำเองเรียบร้อยนะคะ
วันนี้ได้กินดี
พี่ต้นทำไมต้องใส่แว่นด้วยอ่ะ
สายตามันยาว เอ้ยสั้น
ไม่ใช่อ๋อจะได้มองจะได้มองชัดๆใช่
มองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
จะได้มองให้ชัดว่าหมูชิ้นไหนมันสุกหรือไม่สุก
ไหม อ๋อนะคะนี่นะคะพี่ต้นก็เตรียมซีฟู้ดมาแล้วนะคะ
วันนี้ได้กินดีหน่อย
ฮะ
วันนี้ได้กินดีหน่อย
ทำไมอ่ะ
รอบที่แล้วกินแล้วมันแบบ
อ๋อมันเขย่าใช่ไหม
เขย่า
อ๋อ
กินยาก
มันกินยากอันนี้กินดีแล้วนะคะนี่ ตอนนี้นะคะ ไม่มีใครกินดีเกินพี่กดนะคะนี่ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังกลับกุ้งอยู่ด้วยนะคะ โอ้ฟอง เนี่ยค่ะพี่นุ้ยอยากจะบอกว่า
ใส่แดกแล้วกุ้งเลย
สายแดกนะ
กุ้งมันยังไม่สุก
กุ้งยังไม่ทันจะสุกดีเลยนะคะนู่น
พี่กดบอกว่ามันหวานดีไง
ไปจัดการไปแล้ว
รออะไรอ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
ดูช่างเมธดูสายตาช่างเมธซะก่อน
อ้าว
มองเหมือนไม่พอใจอะพี่กด
ทำหน้ายังไงนะต้นทำหน้าไงนะ มองบนไง
ยังไงนะ ฮะ
เออเออบอกบอกเลย
ไหนไหนมองบนยังไง
มองมองบนอะมองบนไม่ได้หรือมองปากมองปาก
ระวังซีฟู้ดจะกระเด็นเข้าตา
อิ่มเลยแค่
ช่างเมธยังกินวุ้นเส้นอยู่เลยอะ
เขาต้องกินผักก่อน
นี่นะคะ แบบว่า กุ้งของเราก็แบบเริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่นะคะ แค่แซงแง่โอ้โห กินข้าวเหรอน่ะ
กินผัก ฟันไม่ค่อยดี
อ๋อฟันไม่ค่อยดีนะคะนี่
จัดกุ้งละ
โอ้โหจัดกุ้งแล้วนะคะพี่ต้นบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้ารอพี่กดนะคะ ไม่ได้ยัดหาแน่ๆนะคะ
ถ้าสุกมากมันจะไม่อร่อย
มันจะแข็งมันจะไม่อร่อยนะคะ
ไม่อร่อยมันจะแข็ง
พี่นุ้ยก็คิดว่านะคะเวลานี้
แต่ดูตรงที่
ร้อนมากนะคะ
มันร้อนเขาเขาแกะไปได้ไงวะ
นี่ดูดิ โอ้
ยัง
เยิ้มๆเลยดูดิ
เวลานี้ต้องเอามาแล้วนะกุ้งอ่ะ
โอ้โห
นะกุ้งให้พี่หน่อย
กำลังวุ้นกำลังวุ้น
เดี๋ยวลองเทออกมาให้ดู
นี่ไงโอ้โหโอ้โหมัน มันหัวกุ้งหัวกุ้งพี่ต้น แบบว่าของของเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะกินนิดนึงนิดเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ซีฟู้ดนิดนึงนี่ซีฟู้ดนิดนึง โอ้โหขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
โอ้มันนั่งไม่ถึงมันนั่งไม่ถึง บอกอยู่ใกล้พ่อผมดีกว่าว่างั้นน่ะ
น้ำหมูมา
พี่นุ้ยคิดว่าพี่นุ้ยต้องกินแล้วนะคะไม่งั้นก็ไม่ทันพี่กดแน่ๆเลยนะคะเราต้องรีบนะคะเราเป็นครัวสายแดกเราต้องรีบนู่นดู ดูพี่กดอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะโคตรไวอ่ะ
นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศวันที่หนึ่งนะครับผมสำหรับหมูกระทะชุดนี้หมูกระทะเคลื่อนที่เนื่องจากไรหวยออก
หวยออก
ถูกไม่ถูกไม่รู้กินอย่างเดียวนะครับ
ไม่แดกครับ
หวยแดกพี่กดก็แดกได้
ใครเอาแก้วไปไหนวะ
ครับผม นี่นะก็
อ๋อ มา
เนี่ยหมู
ฟินมาก พี่นุ้ย นี่นะครับปิดคลิปไม่ได้แล้วก็ฝากให้พี่กดปิดก็แล้วกัน
ผมก็สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพี่กดด้วยนะผมในช่อง NNKChannel นะครับผมแล้วก็วันนี้นะอย่าลืมครับช่อง
จังเมเดียอะไรครับผม
แล้วก็นี่ครับผมมีอีกช่องหนึ่งนะครับ
ต้นกัดก้าครับ
ครับผมแล้วก็นี่เลยเจ้าภาพล่ะ
โปรแกรมมิ่งอะ
โอ้พี่หนู
นี่นะยังมีอีกตัวนึงไอ้ช่องหนึ่งนะครับผมยังมี
ช่องอะไรเร็วๆโปเกมมิ่งครับ
ครับผม
น้องตาช่องอะไร เออช่อง
ตัดครับ
ก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไม่ทันบาย
เดี๋ยวไม่ทัน